ทั้งนี้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กำหนดจุดเน้นและนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ 2568 ด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษาในการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการปกครองระบอบประชาธิปไตยการเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมสร้างวินัยเสริมสร้างวิถีชีวิต ความเป็นพลเมืองที่มีศีลธรรมผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เพิ่มทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้จึงได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยกำหนดให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และอย่างมีวิจารณญาณและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่นจึงได้จัดทำโครงการ การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาที่สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาและนำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนร่วมชุมชนต่อไปเป้าหมายโครงการประกอบด้วยนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่แตงจำนวนทั้งสิ้น 100 คนการจัดกิจกรรมเป็นรูปแบบการจัดค่ายไปกลับจำนวน 1 วัน ในโอกาสนี้ ให้ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการได้กล่าวเปิดและให้โอวาทในลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีคณะครูและนักศึกษาสกรระดับอำเภอแม่แตง ท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการพัฒนาผู้เรียน ค่ายเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยบูรณาการกิจกรรม ส่งเสริมด้านการทุจริต และการเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานจะได้เห็นว่า ในโลกปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมที่ซับซ้อน และข้อมูลข่าวสารที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว การสร้างภูมิคุ้มกัน ที่ดีแก่นักศึกษาจึงไม่ใช่แค่ ทางเลือก แต่เป็นความจำเป็นเร่งด่วน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานไว้ ไม่ใช่เพียงบทเรียนในตำรา แต่คือเข็มทิศ นำทางชีวิตมีความคุ้มกันในตัวที่ดีคือเครื่องมือสำคัญการจัดกิจกรรมในวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่ง เพราะไม่ได้สอนเพียงให้รู้จักความพอเพียงเท่านั้น และได้บูรณาการมิติที่สำคัญอีกสองเรื่องคือ การต้าน ทุจริต คือรู้จักการยับยั้งชั่งใจไม่โลภ อยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของตน ซึ่งนี่คือ เกราะ ป้องกัน การทุจริตที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อใจเราพอ ความคดโกงก็จะไม่เกิดขึ้น การเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท เพราะเมื่อได้ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง เรา จะเริ่มคิดถึงส่วนรวมมากขึ้น มีความรับผิดชอบต่อสังคม คุณสมบัติพื้นฐานของการเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ และสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ ผมเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะ ไม่ได้สร้าง เพียงคนเก่ง แต่จะสร้างคนดี ที่มีทั้งปัญญา คุณธรรม คุณภาพพร้อมที่จะเติบโตเป็นหลักสำคัญของชาติต่อไป ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการพัฒนา คุณภาพผู้เรียน ค่ายการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ของสกรระดับอำเภอแม่แตงณ บัดนี้ครับ
ใส่บัตรอาชีพให้เรียบร้อยครับ ครับผมห้องน้ำมีเยอะ ขนมเบรกเรียบร้อยหรือยังขนมเบรกเรียบร้อยมันอาจจะน้อยแต่ว่าฟังเอานะครับฟังเอาเนาะ ว่ามันอู้กันเรื่องอะไรอย่างเนาะมันอู้กันเรื่องอะไรอย่างเดี๋ยวครูจะขอ ตัวแทนกลุ่มนะครับขอตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มออกมาอู้ขึ้นกันว่าจากคลิปวิดีโอแล้วเนี่ย มันเกิดการทุจริตอย่างไรเนาะมันเกิดการทุจริตอย่างไรเราควร เอาเยี่ยงอย่างแบบไหนแล้วอันไหนที่เราควรเอาแบบอย่างควรเอาแบบอย่างไหมเนาะหรือไม่ควรนะครับแล้วเหตุมันเกิดอย่างขึ้นทุจริตแบบไหนเนาะ ภาพเห็นชัดนะครับฟังเสียงเอาเนอะ
ไรยูเอ็มเขาละนายแม่เจม ขอโทษนะทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนโดยเฉพาะเธอนะเนม เล่นอะไรของนายเนี่ยฉันกลัวแทบตายเลยเราก็ถูกจ้างบัญชีม้าเหมือนกันแต่โดนขู่ให้หา
ลงอย่างเก่า
โกงบุคคลอื่นๆเลยนะ ซึ่งอาจเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน
ใช้พระองค์
ซึ่งเป็นหนึ่งในความผิดมูลฐานตามพรบป้องกันและปราบปราม
ใช้
ผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่ง
ง่ายๆและการเป็นพลเมืองตามหลักการทรงงาน จนถึงเป็นการหลักการเหล่านี้นะคะมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะประจำวันให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมและก็ส่วนรวมนะคะเนี่ยคือหลักการทรงงานของพระองค์นะคะอะไรทำอะไรก็ทำให้เป็นขั้นเป็นตอนนะคะเนาะมีการวางแผนก่อนนะคะมันถึงจะสำเร็จนะคะแล้วก็ทำงานเป็นองค์รวมเห็นไหมคะคือ พิจารณาปัญหาที่จะตามมารอบด้านนะคะ
ไปในทางที่จะ รักษาประเทศได้ เพียงแต่ถ้า ไม่ระวัง จะ
มีหนอนลงที่ต้นข้าวเขาต้องไปไหนคะ อะไรเราต้องไปแจ้งเกษตรอำเภอเกษตรตำบลนะคะเพิ่นก็จะมีวิธีนะว่ามันกำจัดอย่างไรได้
มีภูมิคุ้มกันที่
หอย เอาหอยมันกินนะ ที่บ้านไม่มีเอ้ยใบไม่ดีมันจะลงเนื้อเลย ป้องกันหอยแว่น
แล้วในด้านความรู้นะครับครูเสริมหน่อย ถ้าอย่างสมมติข้อ2เนี่ย เราต้องเติมรู้ไปเลยนะครับตอนแรกเนาะ เพราะว่า ในด้านความรู้เนี่ยถ้าเรา ก็ต้องให้ รู้เพราะฉะนั้น ทุกข้อจะต้องมี คำว่ารู้ข้างหน้า
รู้สภาพของดินนะคะว่าเราจะ
แดง
รู้สภาพของดิน
กุญแจรถ
รู้
กุญแจรถ
พันธุ์ผักกาดนะคะว่า
เอายื่นมา
มันมีพันธุ์อะไรบ้างที่เหมาะสมกับจะปลูกในบ้านเราหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับปุ๋ยค่ะ อันนี้ต้องถามเกษตรหรือคนที่ขาย นะว่าเราใช้ผักพันธุ์นี้จะต้องใช้ปุ๋ยแบบไหนสูตรอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วิธีการปลูกค่ะก็มันก็จะมีสองวิธีเนาะเป็นหว่านก็ได้หรือจะใส่หลุม ผ่าหลุมก็ได้นะคะแล้วก็ย้ายไปแปลงจริงอะค่ะ แล้ววิธีการใช้น้ำ ก็ถ้าดินมันชุ่มแล้วหรือฝนตกมันก็ไม่ต้องรดก็ได้นะคะ ก็ต้องรู้ว่าถ้าดินแห้งถึงจะลดน้ำค่ะ วิธีการให้น้ำปริมาณของน้ำก็ เราต้องกะประมาณเอาอะค่ะ เอาให้ชุ่ม นะคะ รู้วิธีการบริหารการจัดการพื้นที่ สมมติว่าเราซื้อผักซื้อเมล็ดพันธุ์มา หนึ่งห่อเนาะแล้วก็ เนื้อที่เท่าไหร่ เราไม่ต้องใช้หมดก็ได้ค่ะ ก็ใช้ว่าพอประมาณเอา ก็กะ เอาอะค่ะ แล้วฤดูการปลูกส่วนมากผักกาดเราจะปลูกหน้าหนาวเนาะ มันเย็นอ่ะ รู้จักการเก็บเกี่ยว จริงๆภายใน45 วันก็ควรจะเก็บเกี่ยวได้ ค่ะ รู้ป้องกันการศัตรูพืชอันนี้ทุกคนนะแล้วก็รู้การใช้ยาฆ่าแมลงความขยันเราก็คืออันเดียวกันต้องขยัน พรวนดินหรือเก็บหญ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีน้ำใจก็คือถ้ามันมีผลผลิตออกมาจริงๆก็ค้าขายบ้างหรือแบ่งปันเพื่อนบ้าน
แล้วจะค้าขายก็เพื่ออะไร
อ๋อเนี่ย
ใส่มาข้างหน้าว่าเพื่อบริโภค เพื่อจำหน่ายเพื่อแบ่งปัน